อันนี้คิดว่าแพร่ไหมแพร่แต่ลองดูว่าทรงมันดูแปลกๆทรงมันออกมาอย่างนี้เลย พังแน่นอน ช่างมันครับ ถ้าไปคิดเยอะก็ไม่ต้องทำ ใช่ไหมคือมันมีเหตุผล เหตุผลของมันอยู่ตรงหน้าแล้วครับท่านผู้ชมดูนะ เหตุผลของมันคือตรงนี้ เห็นไหม เทหน้าท่อ4จังหวะต้องมาแล้วแหละ มันเป็นคลิปจากคนดูขอมาครับ ขอมาเยอะมาก สวัสดีครับ เอสโมโต - EstMotoThailand ครับผมวันนี้ PS มาตามสัญญานะครับผมคอนเทนต์โควิดครับอยู่ที่บ้านครับ อย่างที่โพสต์ไปเมื่อวานแล้วครับ แล้วก็เมื่อวันซืนนะครับ ทั้งในทางเพจ Facebook แล้วก็ แฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube นะครับว่าเจ้าสนิมนี้จะทำท่อ 4 จังหวะ ซึ่งจริงๆ เจ้าสนิมนี้ถ้าใครยังไม่เคยติดตามหรือติดตามเป็นครั้งแรก เทน่าคันนี้เป็นเทน่าตัวเก่าแปลงใส่ชุดสีเป็นตัวใหม่ แล้วก็ใส่เครื่อง RGV ทุกอย่างมีเล่มมีเอกสาร ต่อเนื่องจาก EP ก่อนๆนะครับ ที่เจ้าตัวโมโตครับ ที่ใส่ท่อ 2 จังหวะ เครื่อง CBR ใส่ท่อ 2 จังหวะกระแสดีมากครับ ตอนนี้อยู่ที่ทางแฟนเพจนะครับ 830,000 วิว แล้วก็ 400,000 วิวโดยประมาณนะครับ แล้วก็คลิปล่าสุดประมาณ 7 หรือ 80,000 วิวนะครับ ตอนนี้เหลือแค่รอวิ่งในสนาม ตอนนี้ก็ถอดท่อแล้วนะครับ เมื่อวานเอาทดลองมาใส่ดู ใส่กับเจ้าตัวสนิมนะครับ ว่าจะเป็นยังไง มันใส่ไม่ได้ โปรเจกต์ต่อจากคันนี้มาเลยครับทำไมถึงทำคอนเทนต์แบบนี้อยู่ที่บ้านฮะ เพราะว่าตอนนี้กระแสโควิดกำลังแรงนะครับ ตอนนี้ก็คนอยู่ในหมู่บ้านก็ไม่ออกไปไหนกันเลย ก็ธุรกิจส่วนใหญ่ก็ work from home แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่อยากจะแบบออกไปข้างนอกให้มันเสี่ยง เพราะว่าเราเองสุขภาพก็ไม่ค่อยดีน้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผมอ่ะไม่ขอเปิดเผยหน้านะครับ วันนี้ก็ช่วงอยู่บ้านนี้สิวขึ้นเต็มเลยครับ ก็พยายามรักษาอยู่นะฮะ ตัวนี้ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ครับ หลายคนบอกว่าบ้าหรือเปล่าแล้วพี่อะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆมันเป็นความสนุกของคอนเทนต์ที่อยู่บ้านนะฮะ ต้องยอมรับว่าโควิดเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ ตอนนี้ถ่ายทำรีวิวรถก็ถามว่ามีไหมมี แต่ว่าต้องเป็นคนที่ ค่อนข้างเชื่อใจแล้วสืบประวัติได้ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบเที่ยวอะฮะ เพราะว่าถึงจะยอมถ่ายให้ เพราะว่าหนึ่งเราก็กลัวที่นี่ติดเชื้อนะครับ วันละ 300 คนนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยังติดอันดับ 10 ของประเทศเลยนะครับ พื้นที่ที่ PS อยู่นะครับ รวมๆแล้วก็หมื่นคนแล้วครับ ที่ติดเชื้อโควิดณปัจจุบันนี้เราก็ต้องเบาได้เบาในพื้นที่ของเรานะครับ ไม่มีใครอยากติดครับ เพราะติดแล้วบางทีก็ไม่มีโอกาสล้ำลาโปรเจกต์นี้ครับ หลายคนบอกว่ามันไม่ work แต่ตัวนี้ครับไม่ใช่โปรเจกต์ที่ PS อยากจะทำเลยนะครับ ต้องออกตัวตรงๆว่า ไม่เคยคิดอยากจะทำเลย แต่ โปรเจกต์ตัวนี้มันสืบเนื่องมาจากตัวนี้ หลายคนเข้าไปดูแล้วหลายคนชอบ พอชอบปุ๊บพี่เทน่าท่อ4จังหวะต้องมาแล้วแหละ มันเป็นคลิปจากคนดูขอมาครับ ขอมาเยอะมากจากทางแฟนเพจเอยแล้วก็ทาง YouTube เอยคอนเทนต์มันก็ตันโควิดมันไปไหนไม่ได้ก็เลยต้องแอบที่จะมาทำแบบนี้ครับ นี่ตัวนี้เป็นเครื่อง RGV นะครับ สภาพดิบเถื่อนมาก ไม่เก็บสีไม่เก็บอะไรก่อนนะครับ พอดีว่ามีโปรเจกต์ที่จะทำต่อเนื่องจากโปรเจกต์นี้ต่อไปด้วย มันน่าจะเป็นคันแรกๆของประเทศนะครับ ที่ทำแบบนี้ถามว่ามันคันแรกๆแบบไหนก็จึงเคยเข้าไปดูคลิปหลายคลิปมากเลยนะครับ หลายวันมานี้ก็คือเทน่าใส่ท่อ4จังหวะมีครับแดดมีครับ แต่ว่ามันเป็นลักษณะที่แบบใส่ตรงปลายเป็นปลาย4จังหวะ แต่จริงๆโครงเดิมของมันก็ยังเป็นเหมือนรอยเชื่อมรอยสวมอะไรอย่างเงี้ยครับซะส่วนใหญ่ มันก็เลยไม่ตรงสักเท่าไหร่ส่วนมากถึงจะตรง แต่มันไม่ได้อยู่ในทรงที่มันสวยงาม บางคนก็เอาแค่มันก็คือบานติดมาแล้วก็โยงมาข้างหน้าอย่างเงี้ยครับอยากให้มันลองเข้าทรงดู ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคันแรกที่ใส่ RGV ด้วย คิดว่านะครับน่าจะเป็นคันแรกที่ใส่ RGV ในร่างของเทน่าโปรเจกต์ที่จะทำต่อไปนี้ครับมันมีเหตุผลอยู่2เหตุผลเลยครับ มันมีกระแสที่คนจะบอกว่าทำไปรถกระพัง ID ไอเสียแหวนเอ่ยก้านนุ่นนี่นั่นเอ่ยอะไรเนี้ยพังแน่นอน ช่างมันครับ ถ้าไปคิดเยอะก็ไม่ต้องทำ ใช่ไหม คือมันมีเหตุผล เหตุผลของมันอยู่ตรงหน้าแล้วครับท่านผู้ชมดูนะ เหตุผลของมันคือตรงนี้ เห็นไหม ท่อเดิมของเจ้า เทน่า150คันนี้ครับ มันเป็นท่อ RGV ซึ่งที่เอามาใส่คือต้องการมาใส่แบบแค่แก้ขัดเป็นท่อแก้ขัดอะไรเงี้ยท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับใต้มันจะยุบหมดแล้ว ยุบหมดแล้ว ถามว่าบางคนถามว่าตีได้ไหมบางคนช่างเก่งๆก็อาจจะเอาคืนมาได้นะครับ แต่ว่าโดยหลักของท่อมันแล้วอะฮะ มันเสียสูตรเสียรูปเสียทรงของมันไปละ แล้วก็ส่วนหนึ่งตรงนี้บางมากครับ ตรงนี้เป็นรอยเชื่อมที่น่าจะเอาแผ่นสังกะสีหรืออะไรนะครับ มาเชื่อมแปะ เพราะว่าตรงนี้มันมีรูขาดค่อนข้างใหญ่เลยครับดูดีๆฮะ ขาดใหญ่มาก นี่รอยแปะ อะแปะอะแปะพอแปะแล้วมันเกิดการรั่วครับ มันมีท่อรั่ว ตอนที่สตาร์ทนี่แบบออกมาแบบควันออกมานี่ที่หนึ่งควันออกมาที่นี่ที่หนึ่งอะไรเงี้ย 2-3 ที่ไม่ไหวครับ ก็เลยแบบ เปลี่ยนดีกว่า เพราะว่ารถมันมาได้หมดแล้วเหลือแค่ท่อ เราไม่ชอบทรงท่อเพราะมันยังเป็นเดิมอยู่เนี่ยเห็นไหมไม่เปลี่ยนได้ไงอะครับ ไปไหนมาไหนคนก็มอง <laughs> ต้องเปลี่ยนก็เลยมันเป็นโปรเจกต์ของโปรเจกต์นี้ว่า ยังไงก็จะเปลี่ยนท่อและกำลังรอดูอยู่ว่าเขาจะขึ้นรูปท่อให้ยังไง ท่อหมายถึงว่าท่อที่ใส่แล้วสามารถวิ่งได้จริงๆนะครับ ก็คือสามารถใส่เครื่อง RGV แล้วเป็นท่อสูตร สามารถวิ่งได้จริงๆ ไม่ใช่ท่อ4จังหวะนะ เป็นท่อ2จังหวะ ตอนนี้กำลังหาที่ทำอยู่ให้เขา ขึ้นมาใหม่ก็เหมือนดูอยู่ก็น่าจะเป็นของน้าแก่ครับแล้วก็ช่างนันเห็นบอกว่าวิ่งแล้วก็ท่อสูตรออกมาสวยมากเนี่ยก็เลยแบบ ระหว่างขั้นเวลามันไปไหนไม่ได้ฮะท่านผู้ชม มันก็เลยต้องแบบทำท่อแบบนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่ามีคนอยากจะรู้เหมือนกันเพราะว่าหลายคนก็ทำใส่เครื่องแดดมั่งนู่นนี่นั่นมั่ง RGV ครับ RGV เสียงมันจะออกมายังไงอีกประมาณ 2-3 วันนะครับพอดีว่าเมื่อวานนี้ นัดกับช่างไว้ละช่างคือช่างเดชนะพอดีช่างเดชน่าจะไม่สบายปิดร้านเห็นปิดร้าน2วันละโทรไปแกก็ไม่รับสายแล้วก็เมื่อเช้าไปหาดูแกเหมือนเป็นแกปิดร้านนะครับก็จะให้แกบรรทุกรถไปแล้วก็ไปที่ร้านทำท่อที่เดิมนะครับแล้วก็ไปเขาเดินคอท่อใหม่หมดเลยเดินตั้งแต่ตรงนี้เลย คอมาตรงเนี้ยโดยที่เราอยากจะขอความเห็นของท่านผู้ชมครับว่า ถ้าท่อทรงที่มันจะเข้ากับรถคันนี้มันน่าจะเป็นท่อทรงแบบไหนท่อปลายกรวยไหมแต่ต้นคลิปเราก็เห็นแล้วนะครับว่าท่อที่พี่เอสทำอ่ะมันอาจจะเป็นทรงที่คล้ายๆกับปลายกรวยทีเนี้ยเมื่อคืนได้คุยกับช่างนะครับอาจจะเป็นเชิงเทคนิคนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจก็ถามช่างว่าถามหน่อยสิมันจะมีปัญหากับเรื่องแหวนเอ้ยอะไรมั่งครับที่บอกว่ามันจะเสีย มีผลกระทบแน่นอนอ่ะมีก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคันนี้กำลังจะไปเอาทำ step ใหม่ คือพังๆให้มันจบๆไปเลยจะได้รื้อเครื่องแล้วก็จะได้ทำใหม่พ่นสีนู่นนี่นั่นอะไรใหม่หมดเลย นะครับอย่าไปเสียดายมัน เราเลือกแล้วเราคิดแล้วว่าเราจะทำแบบไหนยังไงไม่ต้องให้คนอื่นมาชี้แจงไม่ต้องมาบอกเราหรือเป็นห่วงเราเป็นห่วงได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าบางคนก็ล้ำเส้นเกินไปเสมอพังอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เป็นไรก็เนี่ยฮะอีกประมาณพรุ่งนี้น่าจะบรรทุกรถไปแล้วครับรอพี่เดชอยู่ว่าพี่เดชไม่สบายหรือเปล่าหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะโทรหาแกอีกทีหลังจากที่ถ่ายวิดีโอคลิปนี้เสร็จนะครับเมื่อวานนี้ครับพี่เอสลองเอาท่อเจ้าตัวของโมโตลองเอามาใส่เล่นๆนะครับนี่นะ <laughs> ทรงมันไม่ได้ทรงมันดูแปลกๆทรงมันออกมาอย่างนี้เลยมันไม่ได้แต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นท่อเหล็กอะสวยไหมก็น่าจะสวยนะน่าจะสวยหรือท่อเหล็กก็แล้วแต่ครับมันอยู่ที่การดูแลเนาะทุกอย่าง จริงถ้าได้ปลายกระดกก็สวยนะผมว่า RGV มาอย่างนี้เนาะปั๊บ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 อ่ะมาฟังสิ่งที่คนคาดหวังอยากจะได้ยินจากคลิปต่อไปคือท่อเสร็จแน่นอนครับในคลิปถัดไปเสร็จแน่นอนแล้วก็เราจะถ่ายทำให้ได้รับชมว่าเอ๊ะทรงท่อมันจะมาประมาณไหนแล้วก็เสียงมันจะเป็นยังไงหลายคนคอมเมนต์เนี่ยฮะว่ามันจะเป็นอาจจะเป็นประมาณแบบเครื่องโรตารี่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเลยคงไม่ขนาดนั้นครับมันอันนั้นก็เสียงใหญ่เกินอันนี้คิดว่าแพร่ไหมแพร่แต่ลองดูว่าช่างท่อครับเมื่อคืนที่คุยกันเขาจะรีดให้แบบลักษณะแบบไหนให้มันออกมาแบบไหน ซึ่งเป็นห่วงเรื่องกำลังอัดนี่แหละบางคนก็บอกว่าการรีดกำลังอัดของมันจะนู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่าไปมันจะโล่งไปหรือเปล่าคอมันจะอันนี้อะไรไปหรือเปล่า เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของช่างดูนะครับว่าช่างที่เขาทำท่อมาหลายสิบปี ต้องบอกว่าหลายสิบปีเขาจะบอกเราในทิศทางแบบไหนแล้วก็งานจะออกมายังไงนะครับเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เราต้องเชื่อมือช่างอย่างเดียวก่อน ถามว่าให้มันวิ่งได้ไหมคงให้มันวิ่งไม่ได้ครับก็เอามันต้องบอกเอามันเป็นคอนเทนต์ที่ทำในช่วงโควิดสถานการณ์ที่มันไม่ดีแบบนี้ครับเราต้องช่วยกันเราไม่ได้แค่ช่วยคนอื่นนะครับช่วยตัวเองด้วยเพราะถ้าติดเชื้อมาแม่งโรงพยาบาลก็ไม่มีเตียง นะครับวัคซีนก็ไม่พอนะครับตอนนี้ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับก็โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่เอสนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ที่ 2 เจ้าตัวสนิมเทน่า150 เครื่อง RGB ท่อ 4 จังหวะใบแรกตรงรุ่น มันจะออกมาในลักษณะแบบไหนเหมือนในรูปที่เป็นหน้าปกหรือเปล่าหรืออาจจะเหนือกว่านั้นเป็นท่อขึ้นใหม่ทั้งลูกเลยนะครับขึ้นมาตั้งแต่คอเดินใหม่ก็คือเอาง่ายๆใหม่ทั้งใบเลยนะครับไม่ใช่การจับนู่นมาเชื่อมนี่จับนี่มาเชื่อมนั่นอันนี้เป็นการทำขึ้นมาใหม่เพื่อตัวนี้ตอนนี้ช่างกำลังออกแบบให้อยู่นะครับว่าทรงมันจะต้องมาแบบไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไปแล้วนะครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นแต่รถนะครับเดี๋ยวรอชมนะครับว่าโปรเจกต์คันนี้จะมายังไงแล้วก็ คันนี้จะมายังไงขอกำลังใจในช่วงโควิดด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับผม